สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาทำเป็ดพะโล้กันนะครับ วันนี้จะมาสอนเทคนิคในการเตรียมเป็ดยังไงให้ไม่มีกลิ่นสาบนะครับผม ต้มยังไงให้เป็ดผิวตึงเหลืองสวย ข้างในเนื้อนุ่มฉ่ำไม่เละนะครับ ทำกินทำขายได้ครับผมสูตรนี้ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยครับ ตัวเป็ดนี่ถ้าเราทำไม่เป็นหรือว่าเตรียมไม่ถูกวิธีนะครับ กลิ่นสาบเขาจะค่อนข้างแรงนะครับผม หลักๆกลิ่นสาบของเป็ดก็จะอยู่ตรงตูดนี้ครับ บางคนก็จะเรียกต่อมไขมัน แต่บางคนก็จะเรียกต่อมสาบหรือว่าต่อมเหม็นนะครับผม ผมจะตัดทิ้งเลยนะครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยทานกันนะครับผม แต่ถ้าใครชอบทานก็สามารถเก็บไว้ได้นะครับ ต่อมสาบก็จะเป็นสีเหลืองๆนี่ครับนี่ครับ เหม็นใช้ได้เลยนะครับผม เอาออกเลยครับ ลดกลิ่นสาบของเป็ดได้เยอะเลยนะครับผมเวลาทาน อันนี้ใครจะตัดเป็นรูปตัว วี ก็ได้นะครับ เฉือนออกให้หมดเลยนะครับผม อันเหลืองๆ ตัวนี้ก็ตัดออกเลยครับผม เป็ดที่ผมใช้วันนี้เป็นเป็ดพันธุ์เชอรี่นะครับ ผมใช้เป็นไซส์ เอ็ม น้ำหนักต่อตัวอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า กิโลกรัมนะครับ นี่ครับ พวกมันนะครับ ดึงออกให้หมดเลยนะครับผม ลดกลิ่นสาบได้เยอะเลยนะครับ นี่ครับ พวกเศษเครื่องใน พวกคราบเลือดข้างในก็ล้วงออกมาให้หมดเลยนะครับ ทำความสะอาดให้ดีเลยนะครับผม อันนี้จะตัดเล็บนิดนึงครับ ตัวขากับปีกนี่สามารถตัดแยกได้นะครับผม แล้วก็จะทำการล้างเป็ดด้วยเกลือนะครับ ใครจะใช้เป็นน้ำส้มสายชูหรือว่ามะนาวด้วยก็ได้นะครับผม แล้วก็ถูให้ทั่วเลยนะครับ ข้างในด้วยนะครับผม จริงๆทำตามผมทุกขั้นตอนนี่กลิ่นสาบเป็ดจะลดลงเยอะเลยนะครับผม นอกนั้นก็ใส่เครื่องพะโล้ประมาณนึงก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ ใช้มะนาวด้วยก็ได้ครับผม นี่ครับ ลดกลิ่นสาบเป็ดอีกชั้นหนึ่งนะครับ ไม่ว่าเราจะนำไปทำเป็นเป็ดพะโล้หรือว่าเป็ดย่างก็เตรียมตามวิธีนี้ได้เลยนะครับผม ขัดให้ทั่วตัวเลยนะครับ ล้างน้ำให้สะอาด สองถึงสาม น้ำเลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็สะอาดดีแล้วครับ พวกขนเป็ดนี่ก็ดึงออกให้หมดเลยนะครับผม ก่อนที่เราจะนำไปต้มก็จัดรูปทรงเป็ดนิดนึงครับผม นะครับ จริงๆเวลาเราซื้อมามันก็จะมีล็อกของมันอยู่นะครับผม จัดทรงง่ายครับ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมเครื่องพะโล้กันครับ เครื่องที่ผมจะใช้หลักๆก็จะมีตัวนี้ครับ พริกไทยเม็ดดำประมาณสักสามช้อนแกงนะครับ พริกหอมลูกผักชีประมาณอย่างละสองช้อนแกง โป๊ยกั๊กประมาณยี่สิบกรัม แล้วก็ตัวอบเชยประมาณเจ็ดสิบกรัมครับ แล้วก็จะนำไปคั่วไฟอ่อนนะครับ เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมนะครับผม คั่วประมาณนึงก็ได้แล้วครับ ไม่ต้องคั่วนานเดี๋ยวไหม้ครับผม เดี๋ยวติดขมนะครับ อันนี้ผมจะคั่วน้ำตาลปี๊บนะครับ ผมใส่น้ำมันพืชไปนิดนึง ถ้าสายสุขภาพไม่ชอบติดมันก็ใส่แค่น้ำตาลปี๊บลงไปเลยก็ได้นะครับ ค่อยๆคั่วไฟอ่อนๆก็ได้นะครับผม ผมใส่น้ำมันลงไปนิดนึง เพิ่มกลิ่นหอมนะครับผม ตัวน้ำตาลปี๊บผมใส่ไปประมาณเกือบห้าร้อยกรัมนะครับ ไฟอ่อนนะครับ ห้ามใช้ไฟแรงนะครับผม เดี๋ยวน้ำตาลไหม้นะครับ ให้ได้สีเหลืองเข้มประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับผม อันนี้ผมนำเครื่องลงไปคั่วนิดนึงครับ แล้วก็ปิดไฟได้เลยนะครับผม ไม่ต้องคั่วจนเข้มจัดนะครับ น้ำพะโล้เราจะขมนะครับ เติมน้ำลงไปประมาณสัก ของผมประมาณสิบสองลิตรนะครับ ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง ลิตรประมาณนี้ครับ ถ้าใครใช้เป็ดหลายตัวนี่ก็ต้องดูปริมาณน้ำนะครับผม ไม่ใช่คูณอัตราส่วนอย่างเดียวนะครับ ต้องดูปริมาณน้ำด้วยนะครับผม พอท่วมเป็ดนี่ก็ใช้ได้นะครับ ให้เปิดไฟอ่อนก่อนนะครับ คนเรื่อยๆเลยนะครับ ช่วงแรก ไม่งั้นน้ำตาลที่ติดก้นหม้อจะไหม้นะครับผม เดี๋ยวเราจะปรุงรสกันนะครับ แรกๆผมใช้เป็นซอสปรุงรสฝาเขียวประมาณสัก หกทัพพีนะครับผม ตัวนี้ก็ค่อยๆเติมได้ครับ ชิมแล้วก็ค่อยปรุงรสเพิ่มได้นะครับผม ตามด้วยซีอิ๊วดำหวานนะครับ ประมาณสักสามทัพพีก่อนนะครับ แต่ถ้าใครอยากให้เป็ดสีเข้มขึ้นมาหน่อยก็ประมาณสี่ทัพพีได้ครับ ค่อยๆเติมได้นะครับผม ตามด้วยซอสหอยนางรม ของผมจะใส่ไปประมาณสี่ทัพพีนะครับ สามารถใส่ซีอิ๊วขาวได้นะครับผม ลดปริมาณซอสฝาเขียวแล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวเพิ่มได้ครับ น้ำพะโล้ตัวนี้ก็สามารถนำไปทำเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวได้นะครับ แต่ต้องเพิ่มน้ำไปนิดนึงนะครับผม ลดความเข้มข้นลงนิดนึงนะครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายผมจะใส่ไปประมาณสามทัพพีนะครับ ถ้าชอบหวานก็เพิ่มได้ครับผม เกลือประมาณสักหนึ่งทัพพี ประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วก็จะใส่เครื่องสมุนไพรเพิ่มนะครับ เป็นข่าแก่ประมาณห้าสิบกรัม รากผักชี เจ็ดถึงแปด ชิ้นนะครับ แล้วก็กระเทียมไทยประมาณหกสิบกรัม ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ตามด้วย ตามด้วยผงพะโล้นะครับ ประมาณสิบห้ากรัมนะครับผม สิบถึงสิบห้ากรัม ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีกล้องผมตัดไปเมื่อกี้ครับ เลยไม่ได้ถ่ายนะครับผม ผมใส่ซองละห้ากรัมประมาณ สองถึงสาม ซองนะครับ อันนี้ก็รอให้น้ำเดือดแล้วก็ค่อยนำเป็ดลงนะครับ นี่ครับ หนังเป็ดเราจะได้ตึงสวย ก่อนนำลงไปต้มนี่ก็นำเป็ดลงจุ่มน้ำร้อนนะครับ ขึ้นลงขึ้นลงประมาณ สองถึงสาม รอบ จุ่มให้ทั่วเลยนะครับผม หนังเป็ดเราจะออกมาสวยตึงสม่ำเสมอนะครับ เวลาต้มนานหนังเขาจะไม่แตกนะครับ เราอยากได้เป็ดรูปทรงไหนก็จัดทรงให้ดีก่อนต้มเลยนะครับ ใช้ไฟกลางนะครับในการต้ม เราจะไม่ใช้ไฟอ่อนหรือว่าแรงมากนะครับ ถ้าเราใช้ไฟแรงเกินไปหนังเขาจะเปื่อยแต่เนื้อเขาจะกระด้างนะครับผม ใช้เวลาต้มประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ นาทีนะครับ หลังจากน้ำเดือด เนื้อเขาจะนุ่มฉ่ำพอดีเลยนะครับผม หนังเขาจะออกมาสวยนะครับ ต้มมาได้สักพักนี้ครับ ช้อนฟองแล้วก็พวกน้ำมันออกให้หมดเลยนะครับ สัก สิบถึงสิบห้า นาทีก็กลับด้านได้นะครับผม เดี๋ยวค่อยมาดูกันครับ นี่ครับ ได้ประมาณ สี่สิบห้า นาที เกือบ ห้าสิบ นาทีแล้วครับผม ชิมแล้วก็ปรุงรสเพิ่มได้นะครับ อันนี้ผมเติมน้ำตาลไปนิดนึง อย่างที่ผมบอกตอนต้นนะครับ ถ้าใครอยากได้สีเข้มหน่อยก็เพิ่มซีอิ๊วดำลงไปนิดนึงได้ครับ วิธีดูเป็ดสุกง่ายๆครับ นี่ดูที่ข้อขานะครับผม นี่ครับ ตรงข้อขาเริ่มเปื่อยแล้วครับ จะเห็นกระดูกแล้วครับผม อันนี้ถือว่าได้แล้วนะครับผม ถือว่าสุกแล้วครับ ข้างในจะฉ่ำพอดีนะครับผม แล้วก็ปิดเตาเลยครับ สีของผมต้มออกมาจะประมาณนี้นะครับ จะไม่เข้มมากแต่ถ้าเราทิ้งไว้โดนอากาศสักพักสีเขาจะเข้มขึ้นมาเยอะอยู่นะครับผม อันนี้เริ่มเย็นตัวประมาณนึงนะครับ ก็จะเริ่มเหลืองขึ้นมานิดนึง ถ้าใครอยากให้มีความเงาสวยหน่อยก็ใช้น้ำมันพืชทานิดนึงนะครับผม ตัวเป็ดจะได้มีความเงาสวยนะครับ เผื่อใครทำขายโชว์หน้าร้านหรือว่าทำไหว้นะครับ จะได้มีความสวยงามนะครับผม ส่วนสูตรน้ำจิ้มนี่ผมเคยลงคลิปไว้ก่อนหน้าแล้วนะครับ สามารถย้อนดูได้นะครับผม ตัวเป็ดนี่เราจะสับเป็นเหมือนไก่เลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะเลาะเอาแค่เนื้อเลยก็ได้นะครับผม อันนี้ผมจะเลาะเอาแค่เนื้อนะครับนี่ครับ ส่วนตูดนี้ครับอร่อย ตัดดอมสาบออกด้วยนะครับ นี่ครับมาดูเนื้อครับผม นี่ครับ จะมีความฉ่ำนุ่มนะครับผม สุกถึงข้างในไม่เละเลยนะครับ นี่ครับ โอเคครับ ไปลองทำตามกันดูได้นะครับผม ก่อนจบคลิปผมก็ต้องขอขอบพระคุณทางผู้สนับสนุนหลักเราด้วยนะครับ เป็นซอสย่างจิ้มแจ่วตา บี เค ซี นะครับผม ไม่ว่าจะทานกับเมนูปิ้งย่างทอดหรือว่าต้มนะครับ เข้ากันดีทุกเมนูเลยนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองทานกับเป็ดพะโล้กันนะครับ ว่ารสชาติจะออกมาประมาณไหนครับผม ซอสตัวนี้จะอร่อยเข้มข้นอยู่แล้วนะครับ หอมกลิ่นพริกข้าวคั่วมะขามนี่มาเต็มเลยนะครับผม ตัวนี้บีบง่ายใช้ง่ายครับผม ไม่ต้องกลัวหกเลอะเทอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอชิมก่อนนะครับ ถือว่าอร่อยเข้ากันดีเลยนะครับผม ต้องลองต้องลองครับ อันนี้แนะนำซื้อติดบ้านไว้ได้เลยนะครับ สะดวกสบายครับ ตอบโจทย์สำหรับคนไม่มีเวลาทำน้ำจิ้มเองนะครับผม โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีสูตรและเคล็ดลับอะไรดีๆ ก็จะนำมาแบ่งปันกันเช่นเคยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ